ตอนนี้ในเกมของ Roblox นั่นเองใน map ของ Beta Egoist นะครับ ฟุตบอลด้วยแถมมานิดนึง ครั้งนี้นะครับเรามาอยู่ในที่สนามใหญ่นะครับ ก็จะมาสอนวิธีการเตะลูกโค้งนั่นเอง ลูกโค้งทำยังไงล่ะ ไปไปดูกัน โอ้ย มานะครับ เราก็จะมาเริ่มที่กลางสนามนะครับ เราจะให้ตรงเส้นตรงนี้เป็นสุดจุดกึ่งกลางนะครับ แล้วก็ลองดูนะ วิธีทำลูกโค้งนะครับ คือเราต้องเก็บเกจให้เต็มนะครับ แล้วก็หันมุมกล้องไปในทิศทางที่เราจะให้บอลโค้งไปทางนั้นนะครับ นี่นะ นี่โค้งไปทางซ้ายแล้วนะ ต่อมาอ่าลองดูลองดูอีกรอบหนึ่งนี่ครับ ลูกก็จะโค้งอย่างเมื่อกี้นะครับ นี่ก็เข้าประตูไปแล้วเรียบร้อยเนาะโคตรง่าย มาลองอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าการแต่ถ้าเตะลูกเบาลูกก็อาจจะไม่โค้งให้นะครับ นี่ มันก็จะโค้งไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่โค้งมากเหมือนการเตะแรงนะ นี่ครับลูกก็จะโค้งอย่างนั้นไปเลย เป็นไงครับ ก็ไม่ยากใช่ไหมครับ ก็ไปฝึกฝนกันดูได้นะ มาอีกรอบหนึ่งลูกลูกสุดท้ายละมาเฮ้ยเรียบร้อยเข้าประตูไปแล้ว เย้เจอกัน part หน้าผม see you.